นี่ครับบรรยากาศ ถนนเส้นสองสองหก อุบล ศรีสะเกษครับ ตำบลห้วยขะยุงครับถนนสวนตัดขาดครับ รถได้มาได้ก็คืออัปเดตตามเมื่อวานนะครับเนาะ ตอนนี้ก็ได้แค่รถบรรทุกที่สูงเท่านั้นนะครับเนาะรถเตี้ยมาบ่ได้เลยครับสูงแห้งครับตอนนี้น้ำขึ้นจากเมื่อวานตอนแรงอีก หลายครับ อ่าเมื่อวานในมองนี้ท่านขึ้นมาได้เลยครับเริ่มเริ่มมองนี้ขึ้นมาแล้วครับมองนี้ ตอนนี้เวลา อ่าประมาณเกือบสิบโมงเช้าแล้วนะครับเนาะสิบนาฬิกานะครับเนาะ ครับ ครับผมก็ มาถ่ายไปให้เบิ่งบรรยากาศครับ สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องครับตอนนี้ก็ตอนนี้มาอัปเดตอีกแล้วครับระดับน้ำครับถนนเส้นสองหกนะครับเนาะสองสองหกเส้นศรีสะเกษอุบลครับ ตอนนี้เวลานี่ก็ เวลาเก้านาฬิกานะครับเนาะของ น้ำเศร้านะครับมาอัปเดตให้เบิ้งอีกนะครับตอนนี้รถ มาไปแล้วครับตอนนี้น้ำขึ้นแห้งครับจากเมื่อวานเมื่อวานนี่ก็ยังขึ้นตรงระดับนี้ครับแต่ตอนนี้ขึ้นมาฮอด ไกลเติบแล้วครับ รถน้อยนี่แล่นไม่ได้แล้วครับเส้นนี้ปิดกันนะครับเด้อตอนนี้ เพราะว่าไม่มีรถคันไหนเข้ามาได้ได้แล้วครับ กลับมาอัปเดตให้พ่อแม่พี่น้องนะครับเนาะ รับทราบครับสถานการณ์ครับเป็นระยะระยะครับ เส้นอุบลศรีสะเกษครับนะครับกล้องหน้าเดี๋ยวไพ่เบิ้งกันครับ ฝนตกไหมกันแล้วครับ ข้างในก็น้ำท่วมมั้งครับ ไม่ใช่ครับเส้นสองหก นะครับเนาะสองสองหกนะครับอุบล ศรีสะเกษเท่านะครับ การจราจรตัดขาดครับ เดี๋ยวพาไปเบิ่งข้างในกันนะครับเนาะฝนตกครับ สวมมาแล้วครับบ้าน นี่ครับบรรยากาศ ถนนเส้นสองสองหก อุบล ศรีสะเกษครับ ตำบลห้วยขะยุงครับถนนสวนตัดขาดครับ รถได้มาได้ก็คืออัปเดตตามเมื่อวานนะครับเนาะ ตอนนี้ก็ได้แค่รถบรรทุกที่สูงเท่านั้นนะครับเนาะรถเตี้ยมาบ่ได้เลยครับสูงแห้งครับตอนนี้น้ำขึ้นจากเมื่อวานตอนแรงอีก หลายครับ อ่าเมื่อวานในมองนี้ท่านขึ้นมาได้เลยครับเริ่มเริ่มมองนี้ขึ้นมาแล้วครับมองนี้ ตอนนี้เวลา อ่าประมาณเกือบสิบโมงเช้าแล้วนะครับเนาะสิบนาฬิกานะครับเนาะ ครับ ครับผมก็ มาถ่ายไปให้เบิ่งบรรยากาศครับ สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องครับตอนนี้ครับตอนนี้มาอัปเดตอีกแล้วครับระดับน้ำครับถนนเส้นสองหกนะครับเนาะสองสองหกเส้นศรีสะเกษอุบลครับ ตอนนี้เวลานี่ก็ เวลาเก้านาฬิกานะครับเนาะของ ยามเช้านะครับมาอัปเดตให้เบิ้งอีกนะครับตอนนี้รถ มาไปแล้วครับตอนนี้น้ำขึ้นแห้งครับจากเมื่อวานเมื่อวานนี่ก็ยังขึ้นตรงระดับนี้อยู่ครับแต่ตอนนี้ขึ้นมาฮอด ไกลเติบแล้วครับ รถน้อยนี่แล่นไม่ได้แล้วครับเส้นนี้ปิดกั้นนะครับเด้อตอนนี้ เพราะว่าไม่มีรถคันไหนเข้ามาได้ได้แล้วครับ กลับมาอัปเดตให้พ่อแม่พี่น้องนะครับเนาะ รับทราบครับสถานการณ์ครับเป็นระยะระยะครับ เส้นอุบลศรีสะเกษครับนะครับกล้องหน้าเดี๋ยวไพ่เบิ้งกันครับ ฝนตกไหมกันแล้วครับ ข้างในก็น้ำท่วมมั้งครับ ไม่ใช่ครับเส้นสองหก นะครับเนาะสองสองหกนะครับอุบล ศรีสะเกษเท่านะครับ การจราจรตัดขาดครับ เดี๋ยวพาไปเบิ่งข้างในกันนะครับเนาะฝนตกครับ ท่วมมาแล้วครับบ้าน นี่ครับ บรรยากาศครับน้ำท่วมข้างในคุณจะพาไปเบิ้งครับอัปเดตกันว่า สิเขาได้หอนซ้ำใดนะครับเนาะ ครับตอนนี้ก็ สุดแล้วครับสุดแค่ จุดนั้นครับ สีไปต่อไม่ได้แล้วครับ เวลาเนี่ยครับตอนนี้มีแต่รถหน่วยงานที่มาซอยครับ ครับพ่อแม่พี่น้องเพิ่น ตอนนี้ห้วยขะยุงน้ำท่วมครับ ไปไม่ได้แล้วครับสิ้นสุดกันแค่นี้ นะครับเนาะ หมดแล้ว ครับ แต่ว่า รถเล็กแล่นไม่ได้เลยครับ อันนี้ก็เป็นพ่อแม่พี่น้องเพิ่นอยู่ละแวกนี้นะครับเนาะเพิ่นอาจจะมาขนของเพิ่น เพราะว่าถามเจ้าหน้าที่ไปแล้วว่า สุดแล้วครับ ไปต่อไม่ได้แล้ว นะครับเนาะ นะครับ เราจะพายางเมืองไหมครับ มาชมบรรยากาศสดๆครับ นี่ครับสภาพ ตามนี่ครับสองข้างข้างหมู่บ้านข้างในครับ จมมาแล้วครับ กาเมื่อวานก็ไม่ได้ถึงขนาดนี้นะครับเมื่อนี้ขึ้นมาอีกแล้วครับขึ้นหลายแห้งครับ เมื่อวานก็ ก็ ขึ้นฮอดบองแค่บองซาร่าขอบขอบนี่ก็ยังแล่นได้อยู่นะครับเนาะรถก็ยังพอได้อยู่เมื่อวานนี่ พอเมื่อวานนี่ก็ เอาง่ายๆครับ มันก็ขึ้นแบบเร็วแห้งครับภายในคืนเดียวนะครับเนาะ นี่พ่อแม่พี่น้องเพิ่นก็ น่าจะย้ายบ้านย้ายของกันนะครับเนาะ ครับ ไหนโดนปิดกั้นแล้วครับ เส้นนี้ตัดขาดเลยครับ เส้นสองสองหก ศรีสะเกษอุบลครับ ครับน้ำท่วมในหมู่บ้านลึกๆนะครับ วันนี้มาอัปเดตครับ จะพายางมาข้างในนะครับเนาะ ฝนสิมาอีกแล้วครับ ตอนนี้ นะครับ น้ำท่วม ซูมไปเบิ่งนะครับเนาะ ไปครับไปเบิ่งขนาดกันต่อครับ หมู่บ้านก็ ไปถึงขนาดนี้ครับขึ้นมาหลายครับ ก็สิมา เอ่อถ่ายทำเป็นระยะระยะครับอัปเดตทุกๆมื้อนะครับเนาะ สถานการณ์เป็นจังไดครับตอนนี้ครับ ท่วมแห้งครับตอนนี้ นี่ก็มีเจ้าหน้าที่ของทหารนะครับเนาะที่รถอยู่ในหมอกนะครับเนาะของทหารบกเข้าก็มานะครับ มาซอยในส่วนหนึ่ง โอ้น่าจะท่วมมาแล้ว ตามพอบ พ่อครับรถรถหน่อยแล่นมาได้แล่นมาครับเนี่ย
ฮะ
รถหน่อยแล่นมามาได้มาครับทางผุด
ทางไหน
มาแต่ศรีสะเกษ
มาแต่ศรีเกียรติเนี่ยต้องเลียนอยู่เลียนเล่นเดี๋ยว เลียนเล่นออก
อ๋อ
เออทางนี้เขาบ่ให้เลียน
ไม่แล่นแล้วไปไม่ได้แล้วนะครับ ขึ้นไหลนะครับเนาะ อ๋อครับ นี่ครับบรรยากาศ ของตำบลห้วยขะยุงครับ สวัสดีครับ อ๋อ โอ้ครับผม เจ้าหน้าที่ทหารผมก็มาซอยแล้วครับผมไม่ครับ น้ำท่วมครับ ข้างในนี่ท่วมแห้งนะครับ เอ่อมาถ่ายคลิปไปแล้วเหรอครับข้างในครับ นี่ครับภาพมาบรรยากาศนะครับ ตอนนี้เส้น สองสองหกโดนตัดขาดครับ มันก็กำลังใหญ่ของกัน แม่ครับ เอ่อข้างในนี่ถ่วมแห้งกับเกามันมาครับ ครับเมื่อวานเมื่อวานบ่บ่ไหลปานนีนะครับเนาะ ครับ
ของสิรีบไปขึ้นเบิด
ครับ ครับผมขออยากไทยได้ไหมเด้อ เก็บข้อมูลครับ ครับ อ่า ภาพบรรยากาศครับ อัปเดตต่อมือครับ น้ำท่วม ตอนนี้เดือดร้อนแห้งครับพ่อแม่พี่น้องบ้านเฮาครับ ครับมีหน่วยงานเจ้าหน้าที่ของภาครัฐมาเลยครับทหารก็มาแล้วครับ อาจจะเป็นของ ของตำบลของอบตของยังเฮาก็มาแล้วนะครับเนาะ หลายๆหน่วยงาน เข้ามาช่วยเหลือแล้วครับ ตอนนี้ฝนก็ตกกันแล้วครับ ท่วมอัปเดตครับเส้นสองสี่ไม่ใช่ครับเส้นสองสี่เส้นสองสองหกนะครับอุบลศรีสะเกษ เดินทางไม่ได้แล้วครับปิดการจราจร นะครับ ครับ ก็มาพี่น้องคนเดือดร้อนแห้งครับ ก็ขอให้พี่น้องเป็นกำลังใจให้ พ่อแม่พี่น้องบ้านเฮาเด้อครับเด้อ ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ อ่าเพื่ออัปเดตนะครับเป็นกำลังใจให้คลิปต่อไปครับ อ่าเพื่อถ่ายทอดให้บุคคล หลายๆคนนี้รับรู้ว่าพี่น้องบ้านเฮามันเดือดร้อนกันครับในช่วงนี้นะครับเนาะ ครับ เพราะว่าจุดนี้มันก็อีกจุดหนึ่งนะครับอีกจุดหนึ่ง ที่ว่า
เจ้าเจ้าเจ้า
นอกเมืองนะครับ
เจ้าเอาโทษครับตอนนั้นมาแล้วนายก
เขตห้วยขยุงครับ เขตพวกเป็นของศรีสะเกษกับเดือดร้อนเหมือนกันครับท่วมเหมือนกัน ครับตอนนี้ก็มาอัปเดตสติก่อนนะครับเนาะ ถนนเส้นสองสี่ตัดขาดนะครับเนาะ ครับผมตอนนี้ก็โอเล่บ้าบาน่าก็สิขอจบคลิปก่อนนะครับเนาะมาอัปเดต อ่าเป็นระยะระยะทีนึงครับแต่ ตอนนี้ครับ เวลานี้รถนี่ ห้ามสัญจรเลยครับ มาบ่ได้อีกแล้วครับเนื่องจากหมู่บ้านกับไทยไปแล้วนะครับเนาะจะมาอัปเดตให้เบิ้งทีนึงตอนนี้น้ำท่วมครับในหมู่บ้านเดือดร้อนแห้งครับ ขอฝากกดไลค์กดแชร์ฝากติดตามให้นะครับเป็นกำลังใจแล้วก็ อ่า กำลังใจให้พ่อแม่พี่น้องเฮานะครับน้ำท่วมตอนนี้ครับทุกๆคนนะครับ ตอนนี้เดือดร้อนแห้งครับ ตอนนี้ก็ขอจบคลิป
ไปไปย่ายเขามาแจ้งก่อนเดี๋ยวสิขอแจ้ง
ก่อนนะครับเด้อ ครับผมฝนตกแล้วครับสวัสดีครับ